เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix Zero 30 5G โทรศัพท์มือถือกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ 4K บนดีไซน์สุดพรีเมียม เข้าไทยแน่ ๆ เลยในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
I'm dressing to the nines. You know I.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix Zero 30 5G นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่กรุงเวนิสประเทศอิตาลีนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ ชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซลที่สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วยนะครับ Infinix Zero 5G เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8020 ให้ความเร็ว 2.6 GHz ให้แรมมา8 GB ไปจนถึง 12 GB นะครับ โดยมีความจุภายใน 256 GB ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ไม่รองรับหน่วยความจำเสริมอย่าง micro SD card ตรงนี้แหละน่าเสียดาย ในเรื่องของหน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED นะครับ ขอบโค้ง 6.78 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Full ในส่วนของค่า refresh rate 144 Hz อัตรา touch sampling rate 360 Hz นอกจากนี้นะครับมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 68 วัตต์ด้วย มีกล้อง 3 ตัวครับ ในกล้องหลังเซนเซอร์ ISOCELL HM6 นะครับ 108 ล้านพิกเซล และอีกตัวหนึ่งก็เป็น ISOCELL JN1 นะครับ 50 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วยนะครับ Infinix Zero 30 5G นั้นมีให้เลือก 3 สีได้แก่สีส้มนะครับ Golden Hall สีเขียวนะครับ Rome Green ในส่วนของฝาหลังเป็นหนังเทียมนะครับ ที่มีสีม่วง Fantasy Purple โดยจะมีราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 339 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 12,000 บาทสำหรับประเทศไทย Infinix Zero 30 5G นั้นจะมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอน โดยจะเปิดตัวเป็นทางการในช่วงกลางเดือนกันยายนนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย